สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาวัดอรุณนะคะ ทีนี้ที่วัดอรุณเนี่ยเขาจะมีใส่ชุดไทยถ่ายรูปกัน พอลงเรือมาแล้วก็จะมีคนมายืนถามอ่าถ่ายรูปใส่ชุดไทยไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราเดินลัดเลาะกำแพงมาก็จะมีหลายร้านเลย อ่ะก็จะมีร้านชุดไทยหลายร้านเลยนะคะ หมดร้านที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ ร้านเยอะมาก ชุดเยอะแต่ว่าคนเต็มนะคะ พอลงเรือที่ท่าเรือนะคะ ข้างหลังกุ๊กอะเป็นท่าเรือ พอลงเรือเสร็จก็เดินเข้าซอยตรงนี้มาเลยนะคะ เดินมาทะลุซอยก็จะเป็นทั้งเส้นเลยค่ะ ร้านถ่ายรูปทั้งเส้นทั้งถนนเลยหลายร้าน เดินเลือกเอาก็ได้นะคะ ก็จะมีถ้าค่าเช่าชุดก็สองร้อยแล้วก็ถ้าแต่งหน้าด้วยแล้วก็เช่าชุดด้วยก็ประมาณบางร้านก็สี่ร้อยบางร้านก็หกร้อย แต่ว่าแล้วก็ถ้ารวมค่าช่างด้วยนะคะ ก็จะเป็นพันหนึ่ง ร้านถ่ายรูป ก็อยู่สองฝั่งเลยนะคะ
มีค่ะ ตากล้องไหม นี่ค่ะเอ่อคุณพี่ชอบ reference สีประมาณแบบไหนคะ ถ้าคุณพี่นึกไม่ออกหนูจะช่วย เลือกสีให้เข้าสีผิวพวกคุณพี่เวลาที่ไปถ่ายรูปใช่ไหมคะมันจะดูค่ะ
อืม แต่งหน้าทำผมพร้อมนะคะสามร้อยห้าสิบเขาก็จะมีเสื้อผ้าให้เลือกเยอะเลยอ่ะแล้วเราจะเอาแล้วแต่ว่าเราจะเอาโทนไหนนะจุ๊บจะเอาโทนชมพู
อันนี้คืออยู่จัดโทนชมพูพาสเทลขึ้นไปก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวถ้าคุณพี่ไม่ชอบยังไงเดี๋ยวข้างหน้าเชิญนะ
อ่าอุ้ยสวยสวย โอเค
จะมีสีว่าสีชมพูปุ๊บมันทำให้เรายิ่งดูหวานดูกลายเป็นพาสเทล
คือยิ่งหวานขึ้นอ่ะ
และสีนี้เมื่อไปอยู่กับแสงแดดตอนนี้จะดูขาวมาก โอเคไหมคะ
อ่า
นะคะส่วนคุณพี่ท่านนั้นค่ะจะได้เป็นโทนพวกเขียวอ่อนๆฟ้าอ่อนๆ
โอเค
เอาโทนฟ้า
อ่า นี่ อันนี้ของผู้ชาย โอ้ อันนี้ของเราจะเอาสีฟ้า โทนฟ้า
พอพี่เอาสีฟ้าเหรอคะ
โอ้ผ้าถุงลายนี้สวย
ก็ได้นะแต่ว่ามันอันนี้มันอ่อนใช่ไหม
อืม อืม อ่ะ เอาสีไหนดี อุ้ยนี่ก็สวยสีม่วง เมื่อกี้จุกเอาสีม่วงเนาะ
นี่สีนี้สวย
เสร็จแล้วค่ะ แต่งหน้าอยู่ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาทำผมให้ด้วย ผมก็ทำง่ายๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปถ่ายรูปที่วัดอรุณกันค่ะ ตอนนี้ก็สี่โมง สี่โมงกว่าแล้วนะคะ สี่โมงเย็นแล้ว ก็อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ เพราะว่าเรามาถึงตอน บ่ายสองครึ่งประมาณนี้ค่ะ เราต้องซื้อตั๋วไหมจุ๊บ อ๋อ คนไทยไม่เสียค่าเข้าชม อ่า ตรงนี้ฝรั่งต้องซื้อตั๋วนะคะ คนไทยก็เดินเข้าไปตรงนี้เลย แต่ก็เข้ามาถ่ายรูปข้างในกันแล้ว มีต่างชาติมาใส่ชุดถ่ายรูปเพียบเลยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนจีนทั้งนั้นเลย อืม ทั้งนั้นเลย ใส่ชุดถ่ายรูปทั้งนั้นเลยครับ เดินไปทางไหนแล้ว อืม อากาศกำลังเย็นสบายดีเลย คนมาถ่ายรูปเยอะมาก จุ๊บถ่ายก่อนเลย มา ค่ะ คนเพียบเลย มาถ่ายรูปทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้สี่โมงกว่าอากาศเย็นๆนะคะ เหมาะมาก อ่า ตากล้องก็ถ่ายไปค่ะ เดินถ่ายรอบแล้วนะคะ น้องเขาก็โพสท่าให้ดีนะคะ แต่คนค่อนข้างเยอะเลย ถ้ามาถ่ายเองเราก็จะไม่รู้ว่าถ่ายมุมไหนนะคะ ตอนนี้เราจะมาถ่ายที่สุดท้ายกันแล้วนะคะ อู้ เห็นปรางสวยงามมาก ที่สุดท้ายก็จะเป็นตรงยักษ์นะคะ หน้าวัดเลย นี่เลยค่ะ ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ถ่ายจนถึงตอนนี้ห้าโมงครึ่งเลยนะคะ น้องเขาเกินเวลาให้นะคะ น้องน่ารักมาก เกินเวลาให้ด้วย นี่นะคะ ถ้าใครมานะคะ ก็เดินเดินจากท่าเรือตรงมาเลยนะคะ ก็จะมีร้านรับเช่าชุดเต็มเลยค่ะ แล้วก็เดินตรงไปเนี่ย มีเยอะมาก ถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปที่วัดอรุณนะคะ ก็นั่งรถกุ๊กนั่งรถไฟฟ้ามา แล้วก็ลงใต้ดินที่สถานีอโศก แล้วก็นั่งใต้ดินมาสถานีสยามชัยนะคะ อาจจะชื่อจะถูกเนาะตรงนี้พอเสร็จแล้วก็เดินลัดเลาะมานะคะ ลัดเลาะมาแล้วก็ข้ามเรือข้ามฟากนะคะห้าบาท พอลงเรือเสร็จแล้วก็เดิน ซอยตรงไปเลยนะคะ ข้างวัดนะคะ เดินตรงไปข้างหลังกุ๊กเลย ก็จะเป็นร้านเช่าชุดเต็มเลยค่ะ เดินไปทะลุนะคะ ทะลุ ร้านเช่าชุดทั้งถนนเลยก็เลือกเอาเลยนะคะว่า จะเอาแบบไหนจะเอาเช่าชุดอย่างเดียวสองร้อยหรือว่าจะทั้งถ่ายรูปทั้งแต่งหน้าด้วย แต่ถ้าคุณลงที่ท่าเรือตรงนี้แล้วนะคะ จะมีพนักงานยืน ขายเต็มหมดเลยค่ะ เขาก็จะถามว่าคุณจะเช่าชุดไหมแต่งหน้าไหมอะไรเงี้ย ตอนนี้แล้วเราก็มาต่อกันที่บรรทัดทองนะครับ แต่ว่าจากตรงตรงตรงอะไรอ่ะ รัตนโกสินทร์นะคะ มาบรรทัดทองค่อนข้างยากนะคะ รถแท็กซี่ไม่ค่อยมา บรรทัดทองเต็มไปด้วยร้านอาหารเต็มไปหมดเลย เยอะมากนะ เยอะมากแหล่งนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ ตอนนี้เรากำลังรอกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ดูร้านดูโอ้ยแต่ละร้านนะคะ คนรอคิวยาวมาก เราคิวที่สามนะครับยืนรอแป๊บหนึ่งก็ได้เข้ามาแล้วค่ะ อันนี้เกี๊ยวปลา ว้าว คำใหญ่มาก น่ากินมาก อืม
พี่สั่งเกาเหลา
พี่โจ๊กว่าไง เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
นี่แต่ละอย่าง อร่อยมาก จุ๊บผ่านไหม
จานใหญ่มาก